ครับพี่น้อง ดูนี่นะครับ วิธีการแช่เบียร์แบบ <laughs> แช่เบียร์แบบใหม่นะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ไม่ต้องเพิ่ง <laughs> ไม่ต้องเพิ่งตู้เย็นนะนะครับ
ตรงนี้คือพักยานะគេដាក់
โอ้นี่นะครับมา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 กินเบียร์กันพี่น้อง นี่นะครับผม
โอ้แดดออกแล้ว
อืมเป็นไง รอครับผมรอเป็นวุ่นนะครับ อืม
เป็นวุ้นก่อน
เปิดกินแล้วป่ะนี่ เปิดได้บ้าง นี่นะครับผม
วุ้นยัง
นี่นะครับเขาเรียกว่าวิธีใหม่ในการกินเบียร์ครับ
ให้มันเป็นวุ้นก่อน
เอาละครับจัดเลย
เปิดสูตรไหน
แม่ แจม
เปิดธรรมดาเปิดธรรมดาไม่ได้นะเปิด
เออ แจมเลย โอ้ภาพนี้สวยมากเนี่ยถ่ายรูปพี่รุ่น
ไหน
ถ่ายถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายกินถ่ายกิน
ไอ้น้าเมย์เมย์เอาน่ะ
นี่ผมลง YouTube แล้ว
โอ้ยทีเนี้ยแลกกัน បាច់បាត់
นี่ครับผม
เออตาบัดเนี่ย
เป็นวุ่นแล้วโอ้ยสุดยอดเลย
แช่ไปก่อนสักน้อยก่อน
อืมดูกิจกรรมก่อนนี่
กินเบียร์เลย
ลองมา
นี่ครับพี่น้องครับกินเบียร์ครับผม
ไหนมีเก๊กไหม
เดี๋ยวพาไปเมืองเดี๋ยวพาไปกินเบียร์ครับพี่น้องครับผม
กรอกเลยนะ
อ่ะไป ตู้เย็นข้างนอกเขาเลยครับผม